ก็ดีต่อกันจริง ๆ ครับ
มันเป็นปัญหาสะสม
อันนี้หยุดความสัมพันธ์มานานยังครับผม
เอ่อ ประมาณน่าจะเดือนหนึ่ง เดือน เดือนกว่า ๆ ได้แล้วครับ เดือนกว่า ประมาณเดือนหนึ่งได้แล้วครับ
ใครเป็นคนเริ่มก่อนนะแม็กที่แบบว่ามาคุยกันเรื่องนี้เถอะว่ามันเออ
จริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนที่ ที่เป็นผู้ใหญ่มากคนหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าเขาแบกทุกอย่างใน ในชีวิตได้ดีมาก เขา handle มันได้ดีมาก จนทำให้เขาโตกว่าวัยเขาอะครับ
อืม
แล้วการที่เราจะมีความ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ อย่างเงี้ย เราได้คุยกันมาเรื่อย ๆ เลยครับว่า
อืม
เฮ้ย เรา เราจะหาทางออกกันยังไงดี หรือว่าเราจะแก้มันยังไงดี
อืม
เพื่อให้ ให้เรามีความสุขดีขึ้นในทุก ๆ วัน อย่างเงี้ยครับใช่
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งมัน อย่างที่ผมบอก ก็คือถ้าเรา ถ้าเรา ทำมันไม่ได้จริง
อืม
ๆ อะครับ เราก็ต้องยอม ยอมอะครับ
อืมจริงๆคนที่แบบจุดประกายในการแบบว่าเฮ้ยขอถอยดีกว่ามันเป็นเราหรือว่าเป็นทางน้องเขาอะ
ใช่ จริง ๆ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ส เรา สอง คนคุยกันจริง ๆ นะครับ เรานั่งจับเข่าคุยกันตลอดในเรื่องความสัมพันธ์ว่าแบบ
อืม
เออ แล้วถ้ามันเป็นอย่างงี้ขึ้นมาจะทำยังไง ถ้าเป็นอย่างงี้เราเราจะโอเคกันไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าผมเริ่มต้นด้วยความจริงใจกับน้อง แล้วน้องก็จริงใจกับผมมากอะครับ
อืม
ผมก็ต้องขอบคุณน้องจริง ๆ ในเรื่องนี้ แล้วก็ เคารพการตัดสินใจกันครับ
อย่างตอนที่ตัดสินใจตอนนั้นคือเรา hurt แค่ไหนอะคะแม็ก
ก็ ก็ hurt ครับ
เออแต่ว่าเราแบบคือในโซเชียลเราค่อนข้างแบบไม่ได้แสดงออกอะไรเลยอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ครับ ก็ทำงานครับพี่ ตอนนี้ก็ทำงานหนักทุกวันเลยครับ
อืม
แบบก็ทำไปเรื่อย ๆ ก็ต้องใช้ชีวิตอะนะพี่ ครับประมาณนั้นครับ
เออ
ถ้าวันนี้ถ้าเลิกกันแล้วสถานะคืออะไรเป็นเพื่อน
พี่เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ตอนนี้ก็ยังคุยกันได้ครับ
อืม
แล้วก็ยังคุยกันอยู่
ก็ยังคุยกันอยู่
ใช่ครับ ยังคุยกันอยู่ ยังติดต่อกันอยู่ ผมก็ยังคุยกับเมฆได้คุยกับทุกคนในบ้านเขาได้ครับ
อืมอืม
เพราะว่าผม ผมมั่นใจว่าผม ผมแบบ ผมจริงใจ ผมไม่เคยทำอะไรที่ ผมมั่นใจว่าผม
อืม
ผมก็ตั้งใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้เหมือนกัน แต่คือถ้าวันหนึ่งมันอย่างที่ผมบอก ก็คือผมไม่อยากไปปิดโอกาสให้ ให้กับน้อง โดยการที่แบบผมยังเป็นเหมือนเดิม หรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ
อืมอืม เรามีความลำบากใจไหมเพราะว่าเราเองก็สนิทกับทางเมฆเขาเป็นเพื่อนกับ
เมฆ
ครับ
เมฆแล้วมุกก็เป็นน้องสาวเมฆแล้วเราเหมือนแบบเหมือนไป
ครับ
hurt ทำให้น้องสาวเขา hurt อะไรเงี้ย
จริงๆ เมฆ ผม ผมมั่นใจว่าเมฆ ผมทำสิ่งที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมดูแลน้องของเพื่อนผมคนนี้ดีมาก ๆ ผมมั่นใจว่าผม
อืม
ผมดูแลเขา แล้วเขาก็ดูแลผมดีมาก ๆ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเมฆเห็นตลอดว่าเราพยายามกันแล้ว แต่มันก็แค่แบบมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังกันไว้อะครับพี่
อืม
ก็แค่นั้น แล้วเมฆก็ยังทักมาหาผมว่า คิด แบบคิดถึงมึงนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าก็ยังคุยกันได้นะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็ยังโอเคแบบไม่มีอะไรโทรหากันได้ตลอดนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มีอธิบายให้เมฆฟังไหมว่าเอ้ยเรื่องราวรายละเอียดอะไรอย่าง
เอ่อ ผมไม่ แทบจะไม่พูดกับใครเลยครับเรื่องพวกนี้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ผมกับน้องคุยกัน สอง คน แล้วก็เรา เราพยายามปรับกันจริง ๆ อะครับใช่
อืม
ๆ แล้วผมก็ไม่ ไม่อยากไปพูดว่าแบบ เฮ้ย ไปปรึกษาว่า เป็นอย่างงี้ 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 เหมือนบางครั้งเราอาจจะไม่ให้ ไม่ให้เกียรติน้องเขาหรือเปล่า ว่าการที่เราไป พูดอะไรไม่ดีหรือว่าเอาเรื่องของที่เขาอาจจะเป็นอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัวของเราอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผมสองคนไงครับ
ถอยมากันคนละก้าวอย่างนี้แล้วมันมีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนอีกรอบไหม
แค่นั้นเอง เอ่อผมมองว่าผมไม่ผมผมไม่รู้ว่าในอนาคตอะเราสองคนจะโตกันอีกขนาดไหนอะครับเพราะว่ามันสามปีต่อจากเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ผมที่คิดแบบนี้แล้วก็ได้หรือน้องเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้แล้วเหมือนกันก็ได้ถ้าตอนนั้นเรามาเจอกันแล้วแล้วมันยังใช่อยู่ผมก็พร้อมเหมือนกันครับแต่ถ้าตอนนี้คือถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วแล้วเราตัดสินใจกันดีแล้วแล้วเราให้เกียรติกันจริงๆแล้วผมว่าก็อยากให้เขามีความสุขที่สุดครับ
อืม แม็กได้ได้คุยกับน้องไหมเพราะเหมือนแบบอย่างในโซเชียลหรืออะไรเงี้ยเหมือนน้องเขาค่อนข้างแบบ
ครับ
sad มากอะไรอย่างเงี้ยกับการแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือมันมันก็มันก็เศร้าแหละครับพี่เพราะว่าเพราะมันมีแต่สิ่งดีๆตลอดเลยครับให้กันแล้วผมรู้สึกว่าน้องเขาเป็นคนเอาใจใส่ผมมากๆอะครับ
อืม อืม
ผมก็ดีใจนะครับผมก็ยังมองกลับไปว่าเขาก็คือความสดใสอีกครั้งหนึ่งในชีวิตผมที่มันดีมากๆครับ
ทุกวันนี้แม็กยังกล้าแบบพูดได้เต็มปากไหมว่ายังรักเขาอยู่
อืม
ก็ก็ก็รักครับ
ยังเป็นห่วงเขา
เป็นห่วงและหวังดีกับเขาเสมอครับอันนี้มั่นใจมากๆครับ
เหมือนหลายคนก็เสียดายความสัมพันธ์เพราะว่าตอนแรกเหมือนแบบไปด้วยกันดีมากหวานมากอะไรเงี้ยแล้วหลังๆมันก็เริ่มดูซาซาไปอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้ซานะครับมันก็แค่เราไม่ได้ลงอะไรให้กันแบบให้เห็นเพราะว่าเราก็อยากเราตกลงกันแล้วตั้งแต่แรกครับว่าเราเราเราจะดูแลกันแบบนี้
อืม
ครับ
จริงๆระยะความสัมพันธ์ปีกว่าๆมันยังมีอะไรค้างคาที่มันจะต้องแบบทำด้วยกันหรือเราเคยวางแผนร่วมกันอะไรไว้อย่างงี้ไหมคะแม็ก
เออจริงๆแล้วเราตัดสินใจในในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยครับเราตัดสินใจร่วมกันในหลายๆเรื่องแต่บางเรื่องน้องเขาเก่งมากๆจนที่ผมไม่สามารถไปตัดสินใจแทนน้องเขาได้เลย
เออ
ใช่ครับผมก็แล้วก็ต่างคนต่างทำงานกันอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ครับ
อย่างหลายคนเรื่องสุขภาพจิตนิดนึงแล้วกันเพราะเหมือนแบบเราน่าจะรู้ว่าน้องเขามีแบบมีอาการด้านนี้อยู่อะไรเงี้ยเราแบบมีความแบบว่าเช็คกับเมฆหรือใดๆไหมว่าน้องเขาเครียดถึงขั้นต้องไปพบคุณหมอเพิ่มไหมหรือยังไงอะไรเงี้ย
ครับ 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 อา น้องเขาเป็นคนเข้มแข็งขึ้นแล้วครับผมมั่นใจว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาเขาโชว์ด้านนั้นออกมาเยอะมากเขาสู้กับอะไรที่มันแบบมันน่ากลัวในชีวิตเขาอะเขาฝ่ามาได้ทุกเรื่องแล้วแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็จะฝ่าได้ทุกๆเรื่องครับ
อืม อยากส่งกำลังใจอะไรให้ไหมคะในฐานะแบบคนแบบเคยแบบหวังดีต่อกันอะไร
ครับทุกวันนี้ก็ยังหวังดีอยู่ครับพี่ก็ก็อยากให้มีความสุขมากๆแล้วก็อา <chuckles> ก็ดีใจที่อาดีใจครับดีใจที่ได้รู้จักกันแล้วก็
ไม่ไม่โกรธกันเนาะ
ไม่ไม่เลยครับไม่มีครับ
กับแฟนคลับแล้วค่ะแม่ค้าหลายคนเขาก็เป็นห่วงเราทั้งคู่แหละสภาพจิตใจทั้งคู่มันเลิกกันไม่มีใครรู้สึกดีหรอกเนาะมันก็แบบห่วงทั้งคู่แล้วตัวเราเองยังไงอยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมคะลูก
ครับ ครับ ครับแต่ก็ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็ยังอยู่ตรงนี้ให้แฟนคลับเสมอแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นห่วงแล้วก็แล้วก็รักแม็กซ์จนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับบ้านนมมุกด้วยที่เข้าใจครับมันตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันแน่นอนครับ
อืมนอกเหนือกันเห็นแบบเราค่อนข้างทั้งคู่เดินโดนเรื่องหนักอย่างตัวแม็กเองก็มีความเรื่องความสูญเสียด้วยก่อนหน้านี้ในช่วงที่ผ่านมาต่อเนื่องเลยตอนนี้มัน
ใช่ครับ ต่อเนื่องเลย
มันยิ่งทำให้เราหนักกว่าเดิมไหมหรือว่าตอนนี้มันสามารถโฮดีขึ้นแล้ว
มันมันดีขึ้นในทุกวันครับพี่มันก็มีวันที่หนักและวันที่เบาแต่วันทุกวันมันก็เป็นวันที่ผมพยายามหาความสุขให้กับชีวิตตัวเองใช่ผมก็ก็แค่ใช้ชีวิตไปครับ
แล้วช่วงนี้ต้องยังไงคะต้องแบบอยู่กับเพื่อนบ่อยๆหรือว่าต้องยังไงบ้าง
ตอนนี้เข้าร้านตลอดเลยครับทำร้านอยู่ฝากร้านด้วยนะครับ
อะไรนะนัวเนียใช่ไหม
นัวเนียครับทำกับพี่มะตูมด้วยครับใช่ครับก็จะดูแลลูกค้าตลอดครับช่วงนี้ใช่ครับแล้วก็
เออ
คือตอนนี้
ถ่ายละคร
แบบ move ได้แล้วเนาะแบบ
เหรอ
move on ได้แล้วใช่ไหมใช้คำนี้ได้ไหม
เอ่อ ผมผมยังไม่ได้อยากมีใครหรืออะไรแบบไม่อยากไม่ใช่ว่า move on
อันนี้มันคืออัน นี้มันแผลสดหรือมันแผล
มันเพิ่งเดือนกว่า
ก็มันก็เพิ่งเดือนกว่าครับแล้วผมก็รู้สึกว่าผมยังไม่พร้อมกับอะไรแบบนี้ตอนนี้ครับ
ยังไม่ move นะ
ใช่
ยังไม่ move นะ
ใช้เวลาก่อนเนาะ
<laughs> ใช้เวลาใช้เวลาทำงานครับทำงานดีกว่าครับ
เออ โอเค
ครับ
ขอบคุณครับลูก
โอเคครับ
ขอบคุณคุณพี่ทุกคนนะครับขอบคุณครับได้ครับ
อินเสิร์ตครับพี่แม็ก